สวัสดีค่ะน้องไอฟอร์ดนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงค่ะ มารีวิวรถอีกแล้วนะคะ คลิปนี้วันนี้เป็นสีขาวสวยๆเลยนะคะ ชุดแต่ง Raptor อีกแล้วนะคะ แต่งกันเยอะมากๆ แทบจะทุกคันเลยที่เราส่งมอบช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ว่าคันนี้เราแต่งอะไรบ้างเนาะกระจังหน้าด้านหน้าค่ะ ก็จะเป็นตัวหนังสือ FORD Ford นะคะ ชุดนี้จะเป็นชุด Raptor นะ ซึ่งตัว Raptor ของเขาเนี่ยเขาก็จะมาเป็นกระจังหน้านะ แล้วก็ชุดชายกันชนแบบนี้ค่ะนี่เขาจะมาให้ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนใส่เข้าไปเลยค่ะทุกคน แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ หรือว่าสีบรอนซ์เงินเนาะเขาเรียกว่าสีอะไร สีโครเมียมมาถูกแล้ว ตัวนี้ตัดกับสีดำนะคะ คือเข้ากันมากค่ะ ตัวรถเป็นสีขาวนะ ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ ส่วนตัวหนังสือ Ford เนี่ยก็ทำเป็นสีดำล้วนให้นะคะ ไฟหน้าได้มาเป็น Daylight LED ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีติดเป็นตัวครอบไฟหน้าให้นะคะ เป็นสีดำด้านให้แบบนี้ คันนี้มาแบบ clean ๆเลย โชว์สีขาวสวยๆให้นะคะ ซึ่งถ้าดูกันรอบๆคันนะ ตัวนี้จะบอกว่ามันดูใหญ่ขึ้นนะ ด้วยความที่ข้างหน้ามันเป็น Raptor เนาะ แล้วก็ข้างๆเปลี่ยนล้อแม็กด้วยไง ล้อแม็กใส่เป็น120นะคะ ตัวนี้เป็นยาง AT ค่ะ ซูแม็ก AT 27555 เป็น R20 นะคะ ซีรีส์ตัวนี้ไม่ต้องยกใช้ช่วงล่างเดิมได้เลย ถ้าดูข้างๆพอดีเลย ตัวรถจะดูแบบเหมือนสูงขึ้นนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีมาให้เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้ฟิล์มเราแถมให้ทุกคันก็จะเป็นฟิล์มเซรามิกให้อยู่แล้วนะคะเบาะรองมือเปิดประตูเป็นสีดำด้านนี่แบบนี้ให้นะคะ ส่วนภายใน เป็นไงจึ้งเลยเบาะค่ะ เปลี่ยนให้ใหม่เป็นตัวเบาะหนังนะคะ สีลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ เรามีให้เลือกค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกออกมาเป็นสีน้ำตาลเนาะ สวยเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เดินได้ให้เรียบร้อยนี่ด้านข้างเราก็เปลี่ยนให้เหมือนกันตรงแผงข้างนะคะ เปลี่ยนเบาะก็จะเปลี่ยนแผงข้างให้ด้วยนะคะ จอข้างในก็จะเป็น 10.1 นิ้ว มีมาให้ครบอีกเช่นเดิมนะคะ สวยมาก เดิมๆรุ่นนี้เขาเป็นเบาะผ้านะคะ เราก็จะเปลี่ยนให้เป็นเบาะหนังแบบนี้ แล้วก็ด้านท้ายมาไม่ได้ติด roll bar เลยค่ะคันนี้ เห็นไหมแม็กไซส์20 ไม่ต้องยกพอดีเลยนะคะ แนะนำเป็นตัวซีรีส์ตัวนี้เลย 27555 ค่ะ ด้านท้ายมีบันไดเหยียบด้านข้างมาให้เรียบร้อยนะคะ ใช้เป็นตัวไฟเดิมไม่ได้เปลี่ยนเลยค่ะคันนี้ แล้วก็ มีกันชนตัวนี้ก็มาจากโรงงานให้เรียบร้อยนะคะ กล้องถอยหลังค่ะ กล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยนะคะ รุ่นของ XLS ชิ้นนี้เป็นของที่เราเปลี่ยนให้นะคะ ก็เป็นชุดข้างหน้าแหละนะคะ เราก็ นี่เก็บให้เรียบร้อยเลย แล้วก็คืนลูกค้าให้หมดค่ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับกัน ทวนออปชั่นอีกสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราส่งกันเยอะมากๆเลย กุญแจเป็นกุญแจรีโมทให้นะคะ รุ่นนี้พวงมาลัยมีปุ่ม multifunction ให้เรียบร้อย จอหลังพวงมาลัยได้มาเป็นดิจิตอลแล้วนะคะ แล้วก็แอร์แบ็กมีให้ 6 จุดเลยนะ รุ่นนี้ TMS โหมดการขับขี่คุณลูกค้าเลือกได้ 4 โหมดเหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้เป็นระบบไฟทั้งหมดค่ะ มีปรับนี่เป็นไฟหน้าออโต้นะคะ ปรับได้ ปรับสูงต่ำได้นะคะ ปรับความเข้มแสงหน้าจอ display ได้เหมือนกัน คันนี้รอส่งมอบแล้วนะคะ กำลังรอส่งมอบให้แล้ว ใครที่สนใจค่ะรุ่นของ XLS นะคะ เรามีทั้งแคปแล้วก็ 4 ประตูนะคะ อยากได้ชุดแต่งแบบไหนโทรสอบถามรายละเอียดได้ที่น้องไอเลยนะคะ สามารถดูรีวิวได้ที่ช่องของน้องไอเลย เรามีรีวิวให้หลากหลายมากๆเลยนะคะ หรือโทร 0981152665 ค่ะ เบอร์นี้ทั้งโทรแล้วก็ไลน์เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวน้องไอรีบจะส่งโปรโมชั่นที่ดีที่สุดให้เลยค่ะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ